นิยายเสียง เซียนหนี่ ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 309 ต่อสู้ ชีหูกล่าวขึ้น เซิ่งหนิวเหมือนเจ้าและข้า เขามาจากดาวเคราะห์ซูซาคุเช่นกัน จากดาวเคราะห์ซูซาคุ ผีเสื้อสีชาติตกตะลึงขณะที่นางนึกถึงอีกสี่คน ณ ขณะนั้นค่ายกลเบื้องหน้าทั้งสองพลันสว่างขึ้น เมื่อมันสว่างจนถึงจุดขีดสุด ร่างหนึ่งปรากฏออกมา เขา ดวงตาผีเสื้อสีชาดส่องสว่าง นางเคลื่อนไหวฝ่ามือราวกับสายฟ้าและส่งตาประทับฝ่ามือสีขาวเข้าหาค่ายกล ปัง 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 ตาประทับฝ่ามือ พุ่งผ่านบรรยากาศราวกับสายฟ้าฟาด ร่างที่ออกมาจากค่ายกลคือวังหลิน ขณะที่เขาออกมาพลันสัมผัสอันตรายได้จึงรีบกระทืบพื้นดิน เพื่อกระจายค่ายกลและล้อมรอบตัวเองด้วยควันสีเขียวพร้อมกับถอยตัวกลับ เขาสะบัดแขนขวาและกับดักอสูรลอยออกมา เสียงร้องคำรามและบอลสายฟ้าปรากฏขึ้น พุ่งเข้าหาตราประทับฝ่ามือ ในเวลาเดียวกัน หวังหลินสะบัดแขนและธงกฎเกณฑ์ปรากฏในกำมือ ควันกฎเกณฑ์เต็มพื้นที่ระยะ10 เมตรรอบหวังหลินขณะที่แววตาจดจ้องอยู่ที่ผีเสื้อสีชาด ไป ภายใต้คำสั่งของหวังหลิน ควันกฎเกณฑ์เปลี่ยนมังกรไร้ความหวาดกลัว พุ่งเข้าหานางพร้อมกับอ้าปากอันดุร้าย ใบหน้าผีเสื้อสีชาดเยือกเย็นขณะนางใช้ฝ่าเท้าตบพื้นและลอยถอยกลับมา ในเวลาเดียวกัน นางก็โบกแขนขวาและรูปปั้นน้ำแข็งปรากฏ รูปปั้นน้ำแข็งนี้มีรูปร่าง เช่นเดียวกับรูปปั้นครึ่งคนครึ่งอสรพิษเช่นเดียวกับคราวก่อน มีเพียงดวงตาที่ปิดสนิทขณะที่รูปปั้นน้ำแข็งปรากฏ แสงสีฟ้าพุ่งออกจากดวงตาที่ปิดสนิทของมัน ปัง ผลกระทบอันรุนแรงจากการปะทะกันของตราประทับฝ่ามือและบอลสายฟ้าทำให้เกิดคลื่นอัดอากาศผลักดันทั้งคู่ออกห่างกัน แสงสีฟ้าปะทะเข้ากับบอลสายฟ้า เกิดเป็นเสียงรอยร้าวหลายชุดขณะที่น้ำแข็งเกาะบนบอลสายฟ้า น้ำแข็งเริ่มกระจายด้วยความเร็วที่มิอาจจินตนาการได้ทัน ในพริบตาบอลสายฟ้าถูกแช่แข็งในอากาศ ข้างนอกเป็นสีฟ้าและข้างในเป็นสายฟ้าสีม่วงเข้มเคลื่อนไหวไปมามันดูงดงามมาก แสงสีฟ้าไม่หยุดและเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าคางคกสายฟ้ากรีดร้องอย่างโหยหวน ขณะที่มันพยายามพ่นบอลสายฟ้าลูกที่สองออกมา แต่มันถูกแสงสีฟ้าสัมผัสและถูกแช่แข็งก่อนที่มันจะทำอะไรได้ ท้องของมันโป่งพองแต่บอลสายฟ้าถูกขังไว้ข้างใน แม้แต่มังกรดุร้ายที่สร้างจากควันกฎเกณฑ์ก็ถูกแสงสีฟ้าหยุดและถูกแช่แข็ง คราวนี้ผีเสื้อสีชาดใช้หนึ่งในสมบัติที่ทรงพลังที่สุดของนาง เป้าหมายก็เพื่อสังหารหวังหลินในครั้งเดียว เมื่อหวังหลินเห็นการโจมตีของเขาถูกหยุดไว้ เขาถอยกลับอีกครั้งและชี้ไปที่คิ้วตนเอง วิญญาณเล่ร่อนออกมาทีละดวง และล้อมรอบหวังหลินขณะแผดเสียงไปด้วย หวังหลินกระโดดเข้าไปในอากาศ ขณะนั้นเขาดูราวกับเทพมารกำลังเคลื่อนลงมา แววตาเต็มไปด้วยแสงแปลกประหลาด กลืนกิน ด้วยคำพูดหนึ่งคำเหล่าวิญญาณเร่ร่อนเผยแววชั่วร้ายและพุ่งเข้าหาผีเสื้อสีชาดโดยไร้ความหวาดกลัว แสงสีฟ้าไม่มีผลมากกับวิญญาณเร่ร่อน นอกจากนั้นเหล่าวิญญาณเร่ร่อนก็ตายไปแล้ว และพวกมันมีความต้านทานต่อมนต์ร่ายโดยธรรมชาติ ในที่สุดชีหูก็โต้ตอบ เขาขมวดคิ้วและตะโกน หยุด ใบหน้าผีเสื้อสีชาดเปลี่ยนไป นางเยาะเย้ยขณะรีบถอยกลับเหล่าวิญญาณเร่ร่อนพลั่งพลูไล่ตามหลังนางอย่างกระชั้นชิดราวกับคลื่นยักษ์ หวังหลินปลดปล่อยเจตนาฆ่าฟันของตนเองขณะโบกสะบัดธงกฎเกณฑ์และมังกรมากกว่า10ตัวได้ถูกสร้างขึ้น พวกมันรวมเป็นหอกขนาดใหญ่เล่มหนึ่งและแทงเข้าหาผีเสื้อสีชาด หอกเล่มนี้ราวกับมัจจุราชเคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าเบื้องหลังเหล่าวิญญาณเร่ร่อน ผีเสื้อสีชาดถอยกลับอีกครั้ง ฝ่ามือของนางลูบรูปปั้นน้ำแข็งทันใดนั้นมันเติบโตจนมีขนาดเท่ากับคนผู้หนึ่งเบื้องหน้า นางร้องคำรามและดวงตารูปปั้นเปิดออกราวกับมีชีวิต จากนั้นรูปปั้นยิงลำแสงสีฟ้าออกมาหลายเส้น ภายใต้ลำแสงสีฟ้านี้เหล่าวิญญาณเร่ร่อนทั้งหมดกรีดร้องอย่างโหยหวน วิญญาณเร่ร่อนบางส่วนหายไปอย่างไร้ร่องรอย วิญญาณเร่ร่อนที่ไม่เกรงกลัวเริ่มสัมผัสความกลัวขึ้นมา และไม่กล้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทว่าหอกที่สร้างจากควันกฎเกณฑ์ได้ทำลายแสงสีฟ้าผ่านไปและพุ่งไปข้างหน้า ร่างหวังหลินเคลื่อนไหวและพุ่งตรงเข้ามา เขาติดตามเบื้องหลังหอกอย่างกระชั้นชิดและร้องตะโกน ผีเสื้อสีชาด พ่อแม่ของเจ้าไม่มีใครส่งพวกเขาออกมา เจ้ามันอกตัญญู เมื่อเหล่าวิญญาณเร่ร่อนเห็นหวังหลินพุ่งเข้ามาด้วยตัวเอง พวกมันไม่กล้าไม่ทำตาม จึงลอยเบื้องหลังหวังหลินราวกับหางนกยูง เพื่อความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของคนคนเดียว เจ้าสังหารสมาพันธ์สี่สำนักเจ้ามันไร้หัวใจ หอกสีดำทำลายผ่านคลื่นแสงสีฟ้าราวกับพลังที่มิอาจหยุดได้ จนทำให้พื้นที่รอบด้านสั่นเทา กระทั่งรอยแตกปรากฏในอากาศ รอยร้าวฉีกขาดรอบๆภูเขาเป็นชิ้นๆ เจ้าพยายามสังหารข้าโดยไม่มีเหตุผล นี่มันไม่ยุติธรรม ควันกฎเกณฑ์แช่แข็งแตกออกจนได้รับอิสระและเข้ารวมกับหอก จนทำให้มันทรงพลังยิ่งขึ้น ในเวลาเดียวกันภายใต้การควบคุมของวังหลิน ควันกฎเกณฑ์ออกมาจากธงกฎเกณฑ์ เข้ารวมกับหอกมากขึ้น พร้อมกับทำลายผ่านแสงสีฟ้าทำให้แสงของมันยิ่งเข้มและรุนแรงมากยิ่งขึ้น อาจารย์ของเจ้ายังมีชีวิต แต่เจ้าก็ยังขายตัวเองให้กับซูซากุ เจ้ามันคนทรยศ หอกเล่มนี้คือธงกฎเกณฑ์ที่มีพลังโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่สามารถใช้ได้หลังการบรรลุระดับแรก มันใช้กฎเกณฑ์ทั้งหมดของมัน หวังหลินตกลงมาจากฟากฟ้าพร้อมกับวิญญาณเร่ร่อนที่ล้อมรอบตัวเขา ฉากเหตุการณ์นี้ราวกับท้องฟ้ากำลังล่มสลาย พื้นดินเริ่มแตกระแหงจนขยายรอยแตกในอากาศทำให้พลังของหอกเล่มนี้เพิ่มขึ้นมากจากพลังแห่งปฐพีด้วย การรวมพลังของท้องฟ้าที่กำลังล่มสลาย และพื้นปฐพีที่กำลังราวทำให้กระทั่งเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับกลางยังได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้ามันอกตัญญูไม่ยุติธรรมและทรยศ เจ้ากำลังฝึกฝนเต๋าแบบไหน จิตใจแห่งเต๋าของเจ้าไม่มั่นคง ข้าต้องการเห็นว่าเจ้าจะทะยานระดับฝึกเซียนไปได้ไกลแค่ไหนในอนาคต แม้กระทั่งร่างฉีหูพลันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว สายตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจ เขาไม่คาดคิดว่าเซิ่งหนิวจะมีการเคลื่อนไหวที่น่ากลัวเพียงนี้ การร่วมใจของคนและสมบัติวิเศษ ชีหูตกตะลึง แววตาสว่างขึ้นแต่รีบระงับความต้องการการต่อสู้ของตนเอง คนผู้นี้ต้องเป็นอัจฉริยะของตระกูลเซิ่งเป็นแน่ หากมันเป็นข้าแม้จะใช้สมบัติที่ตระกูลให้มา มันก็ยากที่จะหนีรอดภัยวิบัติครั้งนี้พ้น ทว่าผีเสื้อสีชาดเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย เซิ่งหนิวผู้นี้รู้บางอย่างจริงๆ เขารู้ว่าต้องทำลายหัวใจแห่งเต๋าของผีเสื้อสีชาดก่อน เซิ่งหนิวไม่ใช่คนง่ายๆแน่นอนแล้ว ผีเสื้อสีชาดอ่อนเยาว์เกินไป เปรียบกับสัตว์ประหลาดเช่นหวังหลินที่มีชีวิตมามากกว่า 400 ปีและเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ความแข็งแกร่งทางจิตใจของนางยังน้อยกว่าหวังหลินมากนัก คำพูดแต่ละคำได้สลักลงบนจิตใจของผีเสื้อสีชาด แสงกระพริบแห่งความโกรธเกรี้ยวปรากฏบนใบหน้านาง ขณะที่เคลื่อนไหวถอยหลังอย่างต่อเนื่อง หวังหลินเคลื่อนไหวไปข้างหน้าต่อไป ขณะที่ผีเสื้อสีชาดถอยกลับ หวังหลินรู้ได้ว่าประสบการณ์การต่อสู้ของผีเสื้อสีชาดไม่ได้ดีเท่ากับเขา ดังนั้นจึงใช้โอกาสนี้ไล่ล่าต่อไปและไม่ปล่อยให้นางพักใดๆ เจตนาฆ่าฟันปรากฏอยู่เต็มแววตาของผีเสื้อสีชาดสำหรับอัจฉริยะของเชลยี่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่นางเกิดนางไม่เคยพบกับเรื่องน่าอายเลย ในอดีตที่ผ่านมาตราบใดที่นางใช้รูปปั้นน้ำแข็ง แม้แต่เซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายเท่าเทียมกับนางยังต้องหนีด้วยความหวาดกลัว อีกทั้งแม้แต่ซูซาคุเองยังให้ความสนใจกับนางมากมาย ดังนั้นมันจึงยากนักที่นางจะไม่มีความภูมิใจ หอกของหวังหลินทำให้นางรู้สึกตกใจ ไม่ใช่เพราะพลังทั้งหมดของหอกเล่มนี้ แต่มีพลังงานลึกลับอยู่ภายใน พลังงานสายนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับเสี้ยวแห่งสายฟ้าทันสวรรค์ แต่นางยังเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย ขณะนั้นสายตาพลันสว่างขึ้นและฝ่ามือสร้างผนึกหลายแบบ ทันใดนั้นชี้ไปที่คิ้วตนเองและไอออกมาเป็นโลหิต ลำแสงสีแดงปรากฏขึ้นในโลหิตทันที ขณะที่แสงสีแดงปรากฏมันเปลี่ยนไปเป็นดอกกุหลาบสวยงาม ในจังหวะที่ดอกไม้ปรากฏรูปปั้นน้ำแข็งละลายกลายเป็นแอ่งน้ำและเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังดอกกุหลาบราวกับกลายเป็นสารอาหารให้กับดอกกุหลาบเพื่อให้มันสวยงามยิ่งขึ้น หอกของหวังหลินพุ่งออกไปและปะทะเข้ากับดอกกุหลาบ กลีบของมันร่วงหล่นลงมาหนึ่งกลีบ และในเวลาเดียวกันท่าทางของหวังหลินเปลี่ยนไป เพราะการปะทะของหอกเล่มนี้ ใบหน้าผีเสื้อสีชาดเผาไหม้คล้ำเป็นสีแดงอย่างไม่เป็นธรรมชาติในชั่วขณะหนึ่งแต่มันหายวับไปอย่างรวดเร็ว หวังหลินถอนหายใจ กระทั่งการโจมตีที่ทรงพลังครั้งนี้ยังไม่สามารถสังหารสตรีผู้นี้ได้ ขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย แข็งแกร่งจริงๆ เมื่อร่างกายเขาถอยกลับ เขตแดนโหดเหี้ยมล้อมรอบร่างเขา ผีเสื้อสีชาดจ้องหวังหลินที่กำลังถอย นางกัดฟันแน่นและเอ่ยขึ้น เจ้าเป็นคนแรกที่บังคับให้ข้าใช้สมบัติแห่งชีวิต ตอนนี้เจ้าสามารถตายอย่างสงบได้แล้ว ขณะที่นางพูดพลันยื่นมือออกมาและดึงกลีบกุหลาบหนึ่งกลีบ ฉีหูร้องคำรามขณะเหาะเหินเข้าไปบนอากาศ หยุดได้แล้ว สหายเซียนผีเสื้อสีชาดและน้องเซิ่ง เจ้าทั้งสองถูกข้าเชิญชวนมาที่นี่ หากยังทำเช่นนี้ต่อไปอย่ากล่าวหาว่าข้าไม่เตือน หวังหลินสูดหายใจลึกขณะเพ่งสมาธิความสนใจทั้งหมดไปที่การต่อต้านการบุกรุกของเขตแดนโหดเหี้ยมนี้ เขากล่าวอย่างเยือกเย็น สหายเซียนฉีหูข้าไม่ได้เป็นคนเริ่มเรื่องทั้งหมดนี้ ผีเสื้อสีชาดมีใบหน้าเยือกเย็นขณะที่นางมองฉีหูและเอ่ยขึ้น เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับท่าน ลงไป ท่าทางฉีหูเปลี่ยนไป เขาจ้องผีเสื้อสีชาดและหัวเราะเสียงดัง สหายเซียนผีเสื้อสีชาด หากข้าต้องการเกี่ยวข้องล่ะ ผีเสื้อสีชาดเงียบ ขณะที่นางโยนกลีบดอกไม้ออกไป และมันค่อยๆลอยเข้าหาวังหลินอย่างช้าๆ ขณะนั้นพื้นดินเริ่มสั่นเทาและรอยร้าวปรากฏในท้องฟ้า พลังของกลีบดอกไม้นี้เห็นได้ชัดว่าเกินขีดจำกัดของชิ้นส่วนดินแดนสวรรค์แห่งนี้ ชีหูตะโกนก้องผีเสื้อสีชาด แววตาหวังหลินสว่างขึ้นขณะตบกระเป๋าและธงกฎเกณฑ์อีกผืนปรากฏทันที หวังหลินวางธงกฎเกณฑ์ในมือและลอยเข้าไปบนอากาศ ทันสวรรค์ เว้นแต่ว่าจะไม่มีเหตุจำเป็น หวังหลินไม่ต้องการกระตุ้นสายฟ้าทันสวรรค์จริงๆ ดังนั้นชิ้นส่วนแห่งนี้จะล่มสลายแน่นอนและหวัง